อะไรอ่ะ
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เด้อเอาอีกรอบเร็วลูกอีกรอบนะ
เออ เอาอีกรอบแล้ว
เอ๊ะ
นี่ ครับผม
หูอ่ะ
เอายายดาไปเลยตามไปเร็วลูกเร็วเออเออเอาก้มลง
เร็วเร็วเร็ว
เออ
เร็วเร็วเร็ว
เออตามกันไป
ไปไป
<laughs>
อ่ะพี่ยาดาไปเลยค่ะ
เออ
เอาไป ไป
แค่นั้นเอง
โอ้ยเก่งจังเลย
ไม่ต้องกลัวไป
อีป้าทำตรงนั้นนี่เออกลางออกเออ
ยาดาถอยหลังอ่ะลูก
<laughs>
<laughs>
อ่ะเข้าไปเลยลูกเข้าไปตามกันเข้าไป
เอาแล้วคุณไปไหนอ่ะ
มองนอกกรอบเลยลูก
เอาอย่าดาเข้าไปสิลูก
พยายามขาหมูบอก ขาหมูลบ
อืม
เนี่ยตามได้ตาม Ozone ไปแล้ว เออ
เอ เออเริ่มมาหนุกเริ่มมาหนุกเย
มาเอามาแล้วเจ้าคุณมาแล้ว
้
อ่ะ อ่ะ ไปเลย
<laughs>
มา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  มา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 
โอ้ไปไม่ได้นะติดยาดาเนาะติดที่ยาดา
<laughs>
อ๋อเอาแล้วอ่ะ
Ozone เริ่มหนุก Ozone เริ่มหนุก
เออ เริ่มหนุกใช่ไหมลูก
น้องจะไปเล่นหินทำไมล่ะ
เอาอีกรอบแล้วอีกรอบแล้ว
Ozone เข้าไปเลยเร็วเร็วยาดามาละ
เอานี้ใช่ไหม
แล้วอ่ะ Ozone เป็นผู้ร้ายยาดาเป็นตำรวจแล้วอันนี้แล้วนี้แล้วนี้
อ่ะ มานี่ไหมนี่มาแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> อ้าวหัวชนกันปุ๊บ
เออตามมาตามมาเออ
เออ
เย้
แต่ยังไม่น่าเอาออกมานี่ลืมไปแล้วเนี่ยว่ามี
เก่ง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 